สวัสดีค่ะ มินผู้หญิงบ้าพลังค่ะ มินเองนะคะ ชอบปั่นจักรยานเป็นชีวิตจิตใจ ซึ่งแน่นอนว่าการขับรถไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็อยากจะเอาจักรยานติดรถไปด้วยทุกที่เลย นักปั่นแบบพวกเรานะคะ จะรู้กันดีค่ะว่าอุปกรณ์เนี่ยสัมภาระเราเยอะแค่ไหนนะคะ ไหนจะจักรยานล้อสูบลมหมวกกันน็อกเสื้อผ้า บางทีไปต่างประเทศก็ต้องเอาจักรยานแพ็คใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆแบบนี้ไปสนามบินนะคะรถที่มินใช้นี่ต้องพร้อมจุของสำหรับนักปั่นของเยอะๆแบบเรานะคะและนี่ก็คือรถที่กว้างตอบโจทย์สำหรับสายสัมภาระเยอะแบบมิ้นค่ะ
Isuzu The New MU-X รุ่น Ultimate
อันนี้แหละที่พร้อมที่จะลุยไปด้วยกันทุกที่ด้วยยนตกรรม
ระดับหรู
คันนี้ขนจักรยานได้จุใจ ไม่ว่าจะเป็นติด rack ด้านบนหลังคาหรือว่าภายในรถนะคะ ก็สามารถจุจักรยานได้เต็มที่เลยเบาะได้เบลล่าแบบนี้นะคะขนจักรยานได้หลายคันเลยค่ะ
พับ
แถมเวลาบินไปต่างประเทศเนี่ยกระเป๋าใหญ่เนี่ยเอาใส่ได้หลายใบ
เบาะนุ่มนั่งสบาย เบาะนั่งตอน 2 ตอน 3 นะคะ สามารถพับได้หลายรูปแบบด้วยนะคะทุกคน
ทั้งดีไซน์ดีให้ความสะดวกสบาย และยังมีเทคโนโลยีให้ความปลอดภัย
ด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS
เบรกมือไฟฟ้าและระบบ Auto Brake Hold
ระบบช่วยหยุดรถโดยไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้
กล้องหน้าคู่ 3D Imaging Stereo Camera พร้อมเรดาร์ 2 จุด และเซ็นเซอร์ 8 จุดรอบคัน ตลอดจนให้ความรู้สึกในการขับขี่ที่แตกต่างจากรถอเนกประสงค์ที่คุณเคยสัมผัส
เป็นรถระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ เวลามิ้นไปทริป
ต้องขึ้นเขาเนี่ย
The New MU-X รุ่น Ultimate สามารถพาเราไปยังจุดหมายได้อย่างสบาย
เป็นรถสไตล์สปอร์ต ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1.174 ล้านบาท
และนี่ก็คือระบบ Step Sensor นะคะ ที่เราก้าวเข้าไปรถก็สามารถเปิดได้โดยที่ไม่ต้องใช้มือ เวลาของเยอะๆ นี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าอยู่คนเดียวแล้วจะเปิดรถไม่ได้
ผู้หญิงสายลุยไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะ เวลาไม่มีมือตัวนี้นะคะ ช่วยได้เยอะค่ะ
ระบบ Step Sensor ของคันนี้นะคะ ต้องใช้จังหวะเดินเข้าและเดินออกค่ะ แทนการแกว่งเท้าแบบรถทั่วไปนะคะ เพื่อที่เราจะได้มั่นใจไม่เสียการทรงตัวนั่นเองค่ะ คันนี้ตอบโจทย์และให้ความสะดวกสบายสุดๆ คันต่อมาที่สะดุดตามิ้นก็ต้องคันนี้เลยค่ะ The New MU-X รุ่น Phantom Collection คันนี้นะคะจะตกแต่งแบบพิเศษนะคะ สีสวยสะดุดตามาแต่ไกลเลยนะคะ ใหม่สีเทาและสีขาวมุก มาพร้อมกับอัลลอย 20 นิ้ว สี gloss black ภายในตกแต่งเป็นโทนเทาดำอารมณ์สปอร์ตเท่ๆ เส้นโครเมียมขอบกระจกเติมอารมณ์สปอร์ตหรู ยิ่งได้เห็นของจริงยิ่งชอบเลยค่ะ เพื่อนๆสายสปอร์ต เพื่อนๆนักปั่นเห็นแล้วชอบกันไหมคะ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถมาดูได้ที่งาน Motor Expo ที่เมืองทองธานีนะคะ ได้ถึงวันที่ 11 ธันวาคมนี้นะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปดูได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ